เอาเด็กไปวิ่งมาราธอน บ้า พาเขาไปทรมานทำไม แต่จริงๆ แล้วอ่ะ เราได้อะไรมากกว่านั้นเยอะเลยนะ ทุกเช้าที่ได้ซ้อมวิ่งอ่ะ มันไม่ใช่แค่การเตรียมตัวไปแข่ง แต่มันคือเวลาส่วนตัวของแม่ ช่วงเวลาสั้นๆ ที่ได้ทำอะไรเพื่อตัวเองสักนิด ก่อนที่จะยกเวลาที่เหลือทั้งหมดให้กับลูก เฮ้ย แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคืออะไรรู้ปะล่าสุดค่ะ ลูกอยากวิ่งเองแล้ว งาน trail ที่ผ่านมานะ เด็กสามขวบ วิ่งวิ่งเดินเดินขึ้นเขาลงเขาเอง แปด กิโล elevation gain นะ สี่ร้อย เมตรจ้า สองขาเล็กๆ แต่ใจใหญ่สุดๆ มันไม่ใช่แค่แม่ที่แข็งแรงขึ้นละค่ะ แต่สำหรับเราเราได้จุดประกายอะไรบางอย่างให้ลูก เขาได้เรียนรู้ว่าเหนื่อยได้ หยุดพักได้ แต่ถ้าอยากไปให้ถึงเป้าหมายอ่ะต้องลุกขึ้นแล้วก็เดินต่อ
เดินไปเรื่อยๆแล้วก็จะถึงเส้นชัยแล้วเหรอครับ
ใช่ครับเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะถึงเส้นชัยแล้วเก่งมาก สุดสัปดาห์ที่ได้ใช้เวลาด้วยกันแบบนี้ มันมีความหมายมากจริง ๆ ค่ะ บางครั้งสิ่งที่เราทำเพื่อตัวเอง อาจจะเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับลูกก็เป็นได้